สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่าน สวัสดีทุกคนครับผม คลิปนี้มาพ้อกับหนุ่มอ๋องมีเรื่องเล่าอีกแล้วครับพี่น้องนะครับ ป๊าดทุกท่านนะครับ ดึกดึกดื่นดื่นเมื่อคืนเนี่ย อยู่ดีๆ พี่หนุ่มก็โพสต์มาแบบนี้นะครับ FC นอนบ่หลับรอติดตามข่าวครับพี่น้อง พี่หนุ่มโพสต์แบบซี่นะครับ บอกว่า ฮะ บอสบิ๊กไปเลิงนกทา ไปกลางดึกเกิดอะไรขึ้น งงเลย มีอะไรด่วนหรือนี่ ป๊าดพี่น้อง พี่หนุ่มก็โพสต์มาแบบนี้นะครับ FC ก็สงสัยในส่วนของคดีนะครับ สงสัยในส่วนของบ้านครับพี่น้องว่าเกิดหยังขึ้น เราชนะหรือแพ้นะครับ แล้วก็มี FC อีกฝั่งหนึ่งนะครับบอกว่าทางพุ้นเนี่ยชนะซั่นพี่น้องนะครับ อันนี้ก็บ่รู้นำเพิ่นครับพี่น้องนะครับ แล้วก็ล่าสุดพี่หนุ่มโพสต์อีกครับพี่น้องนะครับ แล้วโพสต์สองโพสต์นะครับ โพสต์ล่าสุดนี่พี่หนุ่มบอกว่า ไม่แพ้ก็ชนะ ธรรมดากฎเกณฑ์ แต่ที่แน่ๆ แพ้กี่โมง แล้วชนะอ่ะ ชนะกี่โมง ที่บอกว่าจุดๆๆ แพ้อ่ะ ป๊าดนะครับ หลังจากที่ FC ฝั่งนั่นน่ะบอกว่าเอาง่ายๆคือบอกว่าบอสบิ๊กเนี่ยแพ้ซั่นพี่น้องนะครับ อันนี้เพิ่นก็อาจสิเดาหรือว่ามโนมาเองในส่วนของฝั่งนั้นนะครับพี่น้อง อันนี้ผลเนี่ยยังบ่ทันได้มีครับพี่น้องนะครับ แล้วก็เรื่องราวต่างๆเนี่ยก็ยังบ่ทันได้เกิดขึ้นนะครับ แต่ว่าหลายคนหลายท่าน FC เนี่ยต่างคนต่างวิเคราะห์ไปต่างๆนานาครับพี่น้องนะครับ ในส่วนของผลเนี่ยก็ยังบ่มีไผรู้ครับพี่น้องนะ อย่าเพิ่งเดาเด้อนะครับ แล้วก็ล่าสุดเนี่ย FC เข้าไปคอมเมนต์น่ะเยอะมากครับพี่น้องนะครับ บางคนก็บอกว่าสู้ๆเด้อบอสบิ๊ก บางท่านก็บอกว่า ขอให้เป็นข่าวดี ขอให้สิ่งที่คิดไว้เกิดผลด้วยเทอญนะครับ รอลุ้นครับ อีกคนหนึ่งก็บอกว่าขอให้พ่อบิ๊กชนะทุกสิ่งทุกอย่าง ชนะมารทั้งหลายทั้งปวง ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องดูแลคุ้มครองเทวดาฟ้าดินเป็นพยานให้คนดีค่ะ <laughs> ป๊าดพี่น้อง FC ท่านนี้อวยพรยาวมากครับ ส่วน FC อีกคนหนึ่งบอกว่าเป็นกำลังใจให้ทุกคนเด้อค่ะพี่หนุ่มนะครับ อีกคนหนึ่งก็บอกว่ารอใส่ใจติดตามตลอด บางคนก็บอกโอ้ย ข่อยกำลังสินอน เห็นลาวโพสต์ข่อยก็เลยนอนบ่หลับซั่นพี่น้องนะครับ ท่านนี้ก็บอกว่าแบบซี่นะครับ อีกคนหนึ่งก็บอกว่าแต่ที่แน่ๆ บุญบ่แพ้บาปแน่นอนจ้า บุญบ่แพ้บาป บาปบ่แพ้บุญครับพี่น้องนะครับ อีกคนหนึ่งก็บอกว่าละเมอหรือน้องหนุ่มนะครับ บางคนก็บอกว่าป๊าดยังบ่นอนอีกติ แม่นครับพี่น้อง ลาวโพสต์ประมาณตี 1 กว่าครับพี่น้องนะครับ FC หลายคนหลายท่านนี่ก็บ่หลับบ่นอนนะครับ หวังจะได้ทราบข่าวแล้วก็รอลุ้นกันว่าเกิดหยังขึ้น บอสบิ๊กทำไมถึงไปเลิงนกทากลางดึกประมาณนี้ครับพี่น้องนะครับ นั่นแหละครับ อันนี้ข่าวด่วนคร่าวๆครับพี่น้อง ส่วนรายละเอียดต่างๆเนี่ย เดี๋ยวถ้ามีอัปเดต เดี๋ยวมาฝากแน่นอนครับพี่น้องนะครับ กดติดตามช่องไว้นะครับ แต่ที่แน่ๆมื้อนี้เนี่ยเบิดมื้อครับพี่น้องนะครับ ข่าวสารนะครับ หนุ่มอ๋องได้ข่าวสารมาบอกมาเล่าให้ฟังเด้อ ทุกท่านมีความเห็นแบบใดในเรื่องนี้ฝากคอมเมนต์ได้นะครับ กดติดตามช่องไว้ เดี๋ยวถ้ามีข่าวสารดีๆ มาอัปเดตเดี๋ยวมาฝากครับผม ส่วนคลิปนี้ลาไปก่อน คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ